สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันอังคารที่สองมิถุนายน สองพันยี่สิบ แล้วก็เป็นวันที่ยังมีเคอร์ฟิวอยู่นะคะ เขาประกาศเคอร์ฟิวเมื่อวานนี้ ตั้งแต่ห้าทุ่มถึงตีห้า ที่มายืนมองออกนอกหน้าต่างนี้ก็อยากจะดูนะคะว่าหลังเคอร์ฟิวแล้วเนี่ย จะมีคนออกไปเดินในสวนไหม แต่ก็ยังเห็นมีรถอยู่บนถนนขับไปขับมาอยู่แต่ไม่มากค่ะ เพราะปกติ เวลาตอนนี้รถบนถนนก็ไม่มากเท่าไหร่ แต่มันก็ยังมีจำนวนรถที่ขับเป็นปกติเลยนั่นเห็นไหม อีกคันนึงก็เพิ่งจะมาตรงนั้น แปลกใจนะทำไมเมื่อมีเคอร์ฟิวแล้ว ยังมีคนออกนอกบ้านอยู่ ยังขับรถอยู่นั่น รู้สึก รู้สึกขับแบบงงๆนะคะน่ะ น่ะ ใช่ อาจจะหลงทางด้วยซ้ำดู คงหลงทาง หรืออาจจะเป็น Uber ก็ได้ ไม่น่าจะใช่ Uber ค่ะ เพราะถ้ามีเคอร์ฟิว Uber ก็คงช่วงเคอร์ฟิว Uber ก็คงไม่บริการ ส่วนทางฝั่งแมนฮัตตัน คือมายืนมองอยู่ตรงนี้ตั้งแต่ตีสี่ครึ่งนะคะ ก็จะเห็นรถบนถนนนั่นน่ะ ตรงนั้นก็กำลังมาอีกคัน ทางฝั่งแมนฮัตตันจะมองเห็นรถที่เปิดไฟวับวับวับ นั่นคืออาจจะเป็นรถตำรวจหรือรถพยาบาล นั่นก็ไม่น่าจะมีปัญหานะคะ รถพยาบาลก็คงแม้จะมีเคอร์ฟิวก็คงอนุญาตให้ให้วิ่งได้ นู่น นั่นอีกคันหนึ่ง จะมองว่าจะมีคนจูงหมาลงไปข้างล่างไหม ทุกวันจะออกไปเก็บเห็ดตอนตีสี่ แต่ส่วนมากจะออกไปราวๆตีสี่ครึ่ง เพราะทุกวันนี้ประมาณตีห้ายี่สิบเจ็ด พระอาทิตย์ก็ขึ้นแล้วค่ะ ตอนนี้ก็น่าจะเวลาประมาณตีสี่ห้าสิบ ห้าสิบห้านาที ฟ้าเริ่ม เริ่มสางแล้วค่ะ ลงไปเดินตอนนี้อากาศดีจริงๆ อุณหภูมิตอนนี้น่าจะราวๆหกสิบกว่า ไม่ต้องใส่เสื้อกันหนาวหนาๆ ไม่เห็นคนนะคะ ปกติจะมีคนเดินนะ แล้วก็ ก็ยังมีคนที่ไปนั่งอยู่ในสวน คือนั่งยาวมาตั้งแต่เมื่อคืนไม่ยอมกลับบ้าน แต่พอมีเคอร์ฟิวคิดว่าไม่มีใครอยู่ในนี้หรอก ถ้ามีก็ ก็คง คงโดน ส่วนตามตึกต่างๆ วันนี้เป็นวันอังคาร เขายังไม่ตื่น เขายังทำงานอยู่ในบ้านอยู่มั้ง เพราะถ้าหากคนที่ ทำงาน ตอนเช้าเนี่ย ป่านนี้เขาจะตื่นแล้วนะคะโดยเฉพาะคนที่ทำงานไกลๆส่วนเรือเขียวๆไม่น่าจะใช่โป๊ะ น่าจะเป็นเรือตำรวจ ตึกวัน ตึกวันเวิลด์เทรดไม่รู้ซูมแล้วจะชัดไหมตึกวันไฟวับวับเนี่ยค่ะตึก ตึกเทาๆเนี่ย ได้ยินเสียงนกนะเนี่ยถ้าเปิดหน้าต่างเนี่ยจะได้ยินเสียงนกเลยถ้าหากเปิดหน้าต่างลมมันจะตีเข้ามาแรงมากค่ะ เปิดได้ไม่ถึงคืบหรอกเอ๊ะนั่นคนหรือเปล่าน่ะ ไม่ใช่ จะยืนรอดูนะคะว่าพอตีห้าเนี่ยจะมีคนจูงหมาลงไปเดินไหมอากาศดีจริงๆนะคะลงไปเดินตอนเช้ามืดเนี่ย นั่นเรือตำรวจ ถนน ถนน ตามตึกต่างๆอย่างเนี้ยค่ะ ตามแต่ละตึกมันก็จะมีถนน มีถนนมันก็ไปทะลุนู่นแหละค่ะขับเรื่อยไป ไปทะลุตรงที่จะไปหลุมซับเวย์บ้าง มันไม่ใช่ซอยตันแต่บางจุดเขาจะ ตำรวจจราจรจะเอา เอา เอาเหล็กนะคะมากั้น บางจุดให้แล่นเลนเดียวแต่บางจุดนั้นเขาขอความร่วมมือเลยคือเขากั้นเลยค่ะไม่ให้เข้า ไม่ให้ขับไม่ให้ผ่าน นั้นเรือตำรวจ เสียงนกเจ้ยแจ้ว ส่วน ตึกต่างๆเมื่อสักประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มไฟเยอะนะตามห้องต่างๆแต่ตอนนี้มีอยู่ไม่กี่ห้องที่มองเห็นแสงไฟจะมีอยู่บางห้องเขาอาจจะ นั่งดูหนังอยู่นะคะก็จะเห็นไฟวับๆคงเปิดหนัง โอ้บรรยากาศแบบนี้นึกถึงตอนกลับเมืองไทยออกเดินเช้ามืดแบบนี้ค่ะ เพราะว่าถ้าออกสายๆมันร้อนมากที่บ้านเราคิดถึงบ้านจังเลยคิดถึงเมืองไทยจังเลยนั่นรถ เรือตำรวจ เมื่อคืนนี้จะมีเฮลิคอปเตอร์ อยู่หลายลำค่ะ แล้วเมื่อคืนนี้ พระจันทร์ด้วยนะอยู่ตรงเนี้ยวันไหนที่พระจันทร์เต็มดวงลอยอยู่ตรงเนี้ยหุ้ยสวย มีคนไหม นี่ตีห้าแล้วนะ ยังไม่มีคนค่ะ ฟ้าก็จะสางเริ่มสางขึ้นสักประมาณตีห้ายี่สิบเจ็ดก็สว่างค่ะ ไม่มี จะยืนมองไปเรื่อยๆว่า จะมีคนออกจากบ้านไหม ตั้งใจจะนั่งโป๊ะเข้าไปในแมนฮัตตันตอนนี้ไม่กล้าแล้วค่ะ ช่วงนี้ยังไม่เข้าไปดีกว่า อยู่ห่างจากชุมชนดีกว่าช่วงนี้ค่ะ โดยปกติในนิวยอร์กซิตี้นี่จะมีทหาร จะมีตำรวจ อยู่เยอะ ไปตามจุดต่างๆเนี่ยจะเราจะเห็นตำรวจอยู่เรื่อยเลยค่ะ ก็เวลาหลงทางก็ได้อาศัยถามทางจากตำรวจนี่แหละ คิดว่าวันนี้ตำรวจน่าจะมากกว่าปกติ อาจจะมีทหารด้วย ไม่มี นานคันนั้นได้แล้ว ตีห้าแล้ว รถขายผลไม้ที่ไปซื้อที่เป็นคนแขกขายนะคะ แต่ไม่รู้ว่าเป็นของคนแขกหรือคนเม็กซิกันนะคะ ก็คงขาดรายได้ไปเมื่อคืนเนี่ยที่เขาประกาศเคอร์ฟิว เพราะปกติเขาจะขายทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะ ขายอยู่ตรงริมถนนนั่นแหละ จะมีอยู่เยอะในนิวยอร์กซิตี้เนี่ยค่ะ รถขายแผงขายผลไม้น่ะ โห ฝั่งนั้น เนี่ยอากาศดีดีเอา เอาหน้ามาแนบกับกระจกเนี่ยมันจะเย็นเย็นสบาย นู่นมีคนแล้ว ตรงตรงมุมนั้น ตรงมุมร้านอาหารนั้น มีคนจูงหมาออกมาแล้วค่ะ นั่น แล้วมันก็จะมีรถขาย เหมือนกับขายขนมปังขายแซนด์วิช คือขายอาหารตอนเช้าน่ะ ขายกาแฟขายเครื่องดื่ม เขาก็จะเอามาจอดขายอยู่ริมริมถนน เพราะว่าตรงจุดนี้มันจะมีที่เขากำลังก่อสร้างอพาร์ตเมนต์อยู่ แต่วันนี้ก็คงพิเศษกว่าวันอื่นๆ คือยังยังเอามาไม่ได้ แต่สักสายๆเขาก็คงมาแล้วแหละ รถขายขายดีนะเห็นคนเดียว นู่นค่ะ ทางด้านนั้นเป็นทางตะวันออก ทางเนี้ยค่ะ ทางซ้ายมือเนี่ย เนี่ย มีอยู่คนเดียวนะ เดินกลับไปแล้วค่ะ อยู่อยู่ตรงมุมร้านอาหารนู่นนะ ตรงนี้ก็ไม่มี เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็ไม่มี ปกติมีนะ เวลาตอนเนี้ย เวลาตีห้าเนี่ย จะมีคนจูงหมาออกไป เนี่ยเริ่มสว่าง จะให้ดูผักดูค่ะ ตำลึง เลื้อยขึ้นไป เยอะมากเลยตำลึงค่ะนั่นน่ะ ส่วนกระถินยังหลับอยู่ นี่ก็เหมือนกันแว่นแก้วที่เรียกบัวบกก็ได้อะออกดอกด้วยนะเนี่ย อันนี้เป็นมะระ มะระก็ออกดอกแล้วเนี่ยนะคะ เนี่ย มะระ ส่วนอันนี้ก็เป็นย่านาง นี่ใบย่านาง มียอดด้วยนี่ ยังไม่มีคน <laughs> ไม่มีคนจูงหมาลงไปเลย แปลกมาก ไม่มี เมื่อก่อนเนี่ยค่ะ ยืนอยู่แบบเนี้ย จะเห็นมองเห็นเครื่องบิน ทุกหนึ่งนาทีทุกสองนาทีเลยนะคะ มาทางนั้นบ้าง แล้วก็ทางนั้นบ้าง แต่ทุกวันนี้ไม่เห็นเลย เริ่มเปิด เริ่มเปิดไฟละ บางห้องเริ่มเปิดไฟแล้ว เงียบดีจัง เนี่ยค่ะสังเกตแล้วนะ บัวบกเนี่ย เขามีเมล็ดนะคะ จะให้ดูตรงกระถางเนี่ย บัวบกขึ้นมา เนี่ยค่ะ มองไม่เห็นหรอก เนี่ยค่ะ บัวบกนะเนี่ย ที่ไม่เปิดแฟลชเพราะว่าพอเปิดแฟลชปุ๊บเนี่ยอันนี้มันเป็นกระจก มันจะมองเห็นมันมันจะมองเห็นแสงไฟอยู่อยู่ที่อยู่ที่กระจกแล้วภาพมันจะเบลอค่ะนี่ขนาดไม่เปิดแฟลชภาพยังเบลอขนาดเนี้ย นานเริ่มมองเห็นตึกวัน โอ้ อากาศดีดีถ้าไม่มีเจ้าหนี้ระบาดอยู่นะคะเดินลงไปตอนนี้โอ้โหอากาศเย็นสบาย ตึกวันเริ่มมองเห็นแล้ว โอ้โหไม่มีคน ไม่มีคน เริ่มสว่างไหนดูดิแสงอาทิตย์มาหรือยังยัง นั่นไงคะตรงตึกเนี้ย ไม่รู้ว่ามันคือตึกอะไรเนี่ยเนี่ย น่าจะอยู่ตรงไชน่าทาวน์ค่ะ ตึกสูงนะนั่นน่ะ แสงอาทิตย์สาดมาจะกระทบตึกแล้วนะก่อนเลยส่วนตึกวันนี้ ตึกวันนี้ยังมองมอง มองไม่เห็นแสงสะท้อนเท่ากับตึกนั้นนะคะ และอีกหน่อยก็จะสว่างขึ้นสว่างขึ้นชอบมอง อืมเงียบดี เงียบดีจริงๆ ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชมนะคะขอบคุณมากๆค่ะไว้พบกันใหม่ในวิดีโอต่อไป สวัสดีค่ะ